ค่ะพบกับเซลล์สูจากโตโยต้าชัวร์สาขาบางเมืองนะคะ วันนี้จะมาแนะนำรถเข้าใหม่นะคะ จะเป็น โตโยต้า YARIS 1.2 Mid Cross นะคะ รถจะเป็นปี 2020 นะคะ ราคาตั้งขายจะอยู่ที่ 505,000 บาทเท่านั้นค่ะ ผ่อนเบาๆเพียง 9,737 บาทเท่านั้นค่ะ 72 งวดนะคะ เรามาชมตัวรถกันค่ะ กระจังหน้าดีไซน์พิเศษนะคะ มากับตัวรถเลย ไฟหน้าเป็นฮาโลเจนค่ะ แม็กจะเป็นขอบ 16 นะคะ ดีไซน์พิเศษเฉพาะรุ่น YARIS CROSS นะคะ พร้อมโลโก้ค่ะ โลโก้ Cross นะคะ สเกิร์ตรอบคันค่ะ สีตัดกับตัวรถค่ะ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ มาพร้อมหลังคาสีดำค่ะ เราไปชมด้านในกันนะคะ คันนี้เลขไมล์จะอยู่ที่ 40,527 กิโลเท่านั้นค่ะ พวงมาลัยนะคะ สามารถควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยได้ มีหน้าจอมาให้นะคะ แอร์จะเป็นแบบดิจิตอลนะคะ รุ่นนี้มีกล้องมองหลังเพิ่มมาให้นะคะ กล้องมองหลังมีมาให้แล้วนะคะ กับตัวรถนะคะ เบาะจะเป็นเบาะผ้านาโนนะคะ ไม่อมฝุ่นนะคะ เดินได้ด้วยสีน้ำเงินนะคะทำให้ยิ่งดูสปอร์ตค่ะ เรามาชมห้องโดยสารด้านหลังนะคะ เบาะผ้าค่ะ พับได้ 60-40 นะคะ เพิ่มพื้นที่ใช้สอยให้กับ ลูกค้านะคะ สปอยเลอร์มีมาให้แล้วค่ะ สเกิร์ตติดมากับตัวรถค่ะ มาจากโรงงานเลยค่ะ ห้องสัมภาระด้านหลังนะคะ กว้างขวางค่ะ มาพร้อม อุปกรณ์บังตานะคะ ชุดปะยางมีมาให้แล้วค่ะ ค่ะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เข้ามาชม YARIS CROSS คันนี้นะคะ ก็ติดต่อมาได้ที่เซลล์สุนะคะ 0646563282 ค่ะ หรือลูกค้าจะแวะเข้ามาชมรถได้ที่โตโยต้าชัวร์สาขาบางเมืองนะคะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ